Triple H นำทัพ WWE ยกระดับอัปเกรดสู่ระดับโลก เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้ เรื่องมวยปล้ำ wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของ Triple H ครับที่อยากที่จะมีการปรับเปลี่ยนภาพจำนะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ต่างๆของ WWE ไปจากเดิมนะครับนะแต่ว่าการอัปเกรดสู่ระดับโลกที่ว่านั้นเป็นอย่างไรมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับ เรื่องราวที่ว่าเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงภาพจำแล้วก็ภาพลักษณ์ต่างๆของ WWE นะครับคือผมเชื่อว่าแน่นอนคือเรามองไปเนี่ยเวลาดู WWE เนี่ยมันก็จะมีเรียกว่า อะไรมากั้นนิดหน่อยนะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่านักมวยปล้ำบางชาติอาจจะหรือว่าชาติอื่นๆนะนอกจากที่เป็นอเมริกันเนี่ยนะ จะสามารถประสบความสำเร็จได้น้อยกว่า ฝั่งของอเมริกันถูกไหมไม่ว่าเป็นชาติเก่งๆอย่างเม็กซิโกหรือว่าญี่ปุ่นก็ตาม ซึ่งณตอนนี้ตามรายงานเนี่ยฝั่งของ WWE เนี่ยมีมีมุมมองที่มองว่า มุมมองตรงนี้จากบุคคลจากคนภายนอกจากแฟนๆมวยปล้ำเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปซึ่งมันก็ต้องเริ่มจากฝั่งพวกเขาเนาะที่จะเริ่มอยากที่จะเปลี่ยนนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นการพูดถึงจากผู้สื่อข่าวนะอย่างทางด้านของอ่า Wrestling Purist นะครับที่จริงๆก็ถ้าใครได้ตามทาง Twitter ก็น่าจะพอเคยเห็นชื่อเขาบ้างนะที่รายงานถึงเรื่องราวที่ Triple H เนี่ย นะค่อนข้างที่จะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นะกับการถูกมองในภาพรวมๆจากภายนอกว่าเอ้ยนักมวยปล้ำอ่าอย่างฝั่งญี่ปุ่นหรือว่าเม็กซิโกอะไรเงี้ยนะครับไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใน WWE นะฮะนี่คือมุมหนึ่งที่มองออกมาเนาะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตามลำดับเนาะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับในรายงานเนี่ยบอกว่าเป็นที่เชื่อกันว่าในอ่า WWE เนี่ยนะฮะยังคงในภายใต้ Triple H เนี่ยนะครับพยายามเปลี่ยนแปลงมุมมองเหล่านี้อย่างเช่นการพานากามูระกลับขึ้นมาอยู่ระดับสูงขึ้นหรือว่าการที่ได้เห็นนักมวยปล้ำเม็กซิโกมีบทบาทมากขึ้นในช่วงหลัง นะครับ นะเพราะว่าถ้าว่าตามตรงแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยมีคนจำนวนน้อยมากครับนะที่สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าสมมติหมายถึงว่าเป็นอ่ะเม็กซิโกหรือว่าเป็นญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยคืออย่างนากามูระอย่างเงี้ย ถามว่าประสบความสำเร็จไหมอ่ะก็ได้แชมป์หลายเส้นอยู่แล้วก็ได้ Royal Rumble แต่ถ้าพูดถึงจุดพีคจริงมันก็ต้องถึงแชมป์โลกใช่ไหม แต่ก็ไม่เคยไปถึงหรือแม้แต่การ book ให้มันแข็งแกร่งจริงก็ไม่เคยไปถึงตรงนั้นนะอย่างเช่นในเรื่องชิงแชมป์โลกกับเซตล่าสุดเนี่ยผมว่าถูกวิจารณ์มากกว่าถูกชมนะแม้ว่าจะได้ชิงแชมป์โลกนะฮะ เพราะมันยืดถูกไหม ยืดแบบไร้สาเหตุนะมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่นั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่ Triple H อยากที่จะเปลี่ยนแปลงใน part ตรงนี้ ให้มุมมองเปลี่ยนไปจากเดิม นะครับ โดยในรายงานเนี่ยบอกว่า Triple H เนี่ยตอนนี้เออเขาด้วยความที่เขาเป็นคนคุมบทใช่ไหมเป็น ซี โอ เนี่ยอ่ะ ซี ซี โอ สิเออ Chief Content Officer เนี่ยนะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหลังฉากอะไรแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะรู้สึกกังวลกับกับมุมมองแบบนี้จากภายนอกก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ช่วงหลังเนี่ยมีการผลักดันให้ kairi sane นะที่เพิ่งกลับมานะครับอยู่ในกลุ่ม top หรือว่า dragon lee ที่กำลังค่อยๆถูกผลักดันมากขึ้นในช่วงหลังคือ dragon lee นี่ก็เป็นเม็กซิโกเนาะ นะครับ นะ ในรายงานเนี่ยมีการเขียนเอาไว้แบบนี้เขาบอกว่าผมได้คุยเอาไว้ สองถึงสาม ครั้งในรายการของผมเองแสดงความเห็นเกี่ยวกับสิ่งสำคัญเหล่านี้ที่ถูกถ่ายทอดออกมาชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆทางทีวี นะครับซึ่งเป็นแรงจูงใจที่พยายามจะเปลี่ยนให้รับรู้ว่านักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นหรือเม็กซิโกเนี่ยสามารถที่จะเป็นแชมป์ได้สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ยุคนี้ นะครับ และต้องยอมรับตามตรงว่านี่คือเรื่องที่ Triple H หรือว่า Paul Levesque เนี่ยนะครับ รู้สึกกังวลและมันรบกวนเขาอยู่พอสมควร แล้วเขาก็พยายามเปลี่ยนให้ชัดเจนในศึก SmackDown นะครับ อืมนะแล้วก็จะมีข่าวตามมาว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยได้อ่ามีการสนใจโอกาดะหรือว่าการพานากามุระกลับขึ้นมาในการชิงแชมป์โลกนะฮะเพื่อพยายามดึงดูดโอกาดะสู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องโอคาดะอีกทีเนาะ แล้วก็จูเลียอ่าที่เป็นประเด็นที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็สนใจเหมือนกันซึ่งเป็นอดีตแชมป์ใหญ่เนาะของ New Japan Strong นะครับ นะก็ได้รับข้อเสนอจากฝั่ง E เช่นเดียวกัน นะครับตามนั้น นะซึ่งก็จะเห็นภาพชัดว่าอ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เริ่มมีการขยับในการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ นะอยู่พอสมควร ขณะที่เรื่องราวในการสนใจ kazuchika okada นักมวยปล้ำโหตัวเทพเลยนะของ New Japan Pro Wrestling เนี่ยครับอันนี้ก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความใช้คำว่าไงเกิดความเข้าใจตรงกันก็แล้วกัน นะครับว่า ในรายงานเนี่ยนะบอกว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยได้กลับมาอ่าอะไรไงสนใจ kazuchika okada อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะโดยรายงานเนี่ยรายงานโดยทางด้านของเดฟเมลเซอร์จาก Wrestling Observer นะครับเดฟเมลเซอร์เนี่ยมีการพูดถึงจริงๆอ่ะในหัวข้อมันคือ renew interest หรือว่ากลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งเออไม่ได้แปลว่าจะได้แบบได้เลยนะเพราะว่าถือเป็นเรื่องยากที่จะไปดึงโอกาดะมาสู่สมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้นะคือจริงๆอย่างอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยของ Wrestling Paris ก็มีการเขียนเหมือนกันเนาะว่า อ่าคือสถานการณ์ฝั่งจูเลียเนี่ยโอ้โห E นะคงได้ค่อนข้างแน่ค่อนข้างชัวร์นะขณะที่โอกาดะเนี่ยดูจะยากและน่าจะอยู่ในญี่ปุ่นต่อไป แต่ทีนี้ในรายงานของอ่าเดฟเมลเซอร์เนี่ยเอารายงานไว้แบบนี้นะครับ นะโอคาดะเนี่ยอ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยสนใจโอคาดะมากขึ้นในช่วงหลังแล้วก็เรียกว่าใช้คำว่ากลับมาสนใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะแต่อย่างไรก็ตามมันชัดเจนมากว่าโอคาดะเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อ New Japan Pro Wrestling ท่ามกลางความสนใจของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาแทบจะตลอด นะครับ นะคือ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าโอคาดะตอนนี้อ่าที่อายุสามสิบหกปีแล้วเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดสนิทสนมกับนากามูระ นะครับแล้วก็ชัดเจนว่าสไตล์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ย <laughs> มันง่ายกว่า แล้วก็รักษาร่างกายได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับการปล้ำในญี่ปุ่น นะครับแล้วก็เป็นบางสิ่งที่โอกาดะก็ยังไม่เคยทำ นะเพราะว่าตอนนี้ว่าตามตรงเขาได้ทำแทบทุกอย่างแหละที่สามารถทำได้ในนิวเจแปน นะครับ นะในรายงานของเมลเซอร์บอกว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีกลยุทธ์ในการพยายามดึงดูดโอคาดะเข้าสู่สมาคม นะนี่คือในเหตุผลที่มีการผลักดันนากามุระอีกรอบหนึ่งในช่วงหลังเพื่อให้อ่าเห็นให้โอกาดะเห็นว่าอ่าเรียกไง จะไม่มีการอ่าไม่จะจะไม่มีการ ไม่ดันชาวญี่ปุ่นเออนะฮะตามนั้นตามนั้น นะครับ แล้วก็ อ่า ประมาณนี้ในภาพรวมๆเนาะก็คือแบบเอาไว้ว่าง่ายๆก็คือดันนากามุระ นะดันนากามุระเพื่อโชว์ให้โอกาดะเห็นว่าเอ้ยไม่ได้ไอ้นั่นไอ้นี่กับคนญี่ปุ่นนะถ้าเองมาอาจจะได้ อาจจะได้มีการผลักดันอะไรนู่นนี่นั่นนะอันนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราว นะครับ นี่คือนี่คือเรื่องราวของฝั่งโอกาดะแต่แน่นอนสรุปสุดท้ายเราไล่กันมายาวอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากโอคาดะโอกาสที่จะอยู่กับนิวเจแปนต่อแม่งก็คือประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ประมาณนี้เลย ซึ่งก็คือสูงมากนะซึ่งก็คือสูงมากนั่นเอง นะครับตามนี้ นะทีเนี้ยไปต่อกันที่เรื่องราวของจูเลียอ่าจูเลียเป็นฝั่งของนักมวยปล้ำหญิงบ้างซึ่งถ้าใครรู้จัก คือจริงถ้าตามตามช่องเราเพจเราก็น่าจะรู้จักแล้วแหละจูเลียเนาะนักมวยปล้ำอ่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอิตาลีลูกครึ่งแต่เกิดที่อังกฤษเออเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวตัวเด่นตัวดังเหมือนกันของ Stardom นะครับ นะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่เธอจะย้ายมาอยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะ เพราะว่าฝั่งของ WWE เนี่ยทำงานอย่างอย่างหนักนะฮะเพื่อพยายามที่จะดึงตัวทางด้านของจูเลียเข้าสู่สมาคม หรือว่าดึงมาที่ Performance Center ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งมันมีข้อเสนอให้กับจูเลียนะอันนี้ก็ตามรายงานเดฟเมลเซอร์เหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ว่า WWE สนใจมากๆ แล้วก็ยื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่ตอนนี้เรื่องของรายละเอียดนั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยสู่สาธารณะแต่อย่างใด แต่เป็นว่าโอกาสจะมาเนี่ยสูง แล้วยังไงจูเลียเนี่ยอันนี้ชัดเจนชัดซะยิ่งกว่าชัดว่ายังไงยังไงเนี่ยก็จะต้องย้ายออกจากทางด้านของ Stardom อย่างแน่นอน นะครับ ตามนี้ตามนี้นะ โอเคอะไล่เรียงต่อจากจูเลียนะครับ ซึ่งจูเลียนี่ก็คือ คือถ้านับเป็นสล็อตผมว่าน่าจะได้หลายสล็อตนะ เพราะถ้า WWE อยากจะเจาะญี่ปุ่นก็เจาะได้ใช่ไหมเออ นะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือฝั่งเม็กซิโกบ้างก็จะเป็นเรื่องราวของฝั่ง dragon lee เนาะ ถ้าสังเกตเห็นจะรู้ว่า dragon lee ช่วงหลังจะได้รับการผลักดันอยู่พอสมควรแล้วก็ตอนแรกเนี่ยนะครับถ้าสังเกตจะเห็นว่าเขาเอามาลองลองรอบนหน้าจอแป๊บหนึ่งใช่ไหมก่อนจะเริ่มดันอ่ะก่อนจะเริ่มให้ปล้ำจริงจังขึ้น ในใน SmackDown เนาะสำหรับ dragon lee นะครับ โดยในรายงานล่าสุดนะของ Wrestling Observer ของ Dave Meltzer เหมือนกันเนี่ยนะครับก็รายงานตรงนี้เหมือนกันว่า WWE เนี่ยกำลังให้ความสำคัญนะกับการที่ดัน dragon lee มากขึ้น นะครับ คือ อันนี้มันชัดเจนว่า อ่าฝั่งของ ฝั่งของ dragon lee เนี่ยน่าจะมาอยู่ในเนื้อเรื่องที่จะเข้ามาช่วย rey mysterio เพราะว่าเรมันจะตีกับซานโตสเอสโกบาใช่ไหมตอนนี้เนาะ นะครับ แต่ว่าเรเนี่ยบาดเจ็บไปเนาะ ในรายงานเนี่ยบอกว่าอาจจะเร็วๆนี้นะอาจจะเร็วๆนี้ที่ dragon lee น่าจะเข้ามามีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องตรงนี้เหมือนกัน เนื้อเรื่อง แอล ดับเบิลยู โอ นะนะครับแล้วก็ผลักดันในตัวของ dragon lee ไปด้วยเลยทีเดียวเพื่อให้เป็นแบบเหมือนเดิมอะ New Rey <laughs> นึกอะไรไม่ออกก็ New Rey New Rey นะตามนั้นนะครับอืม โอเคอ่ะอันนี้คือ part ของฝั่งเม็กซิโกเนาะซึ่งเอาจริงเนี่ยพอพูดถึงในภาพรวมๆเนี่ยเราก็จะได้ข้อสรุปในการอัปเกรด WWE สู่การเป็นระดับโลกเนาะซึ่งเอาจริงเรื่องนี้นะครับคืออ่ะต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างแรกคือแน่นอน WWE เนี่ยเป็นค่ายมวยปล้ำที่มีชื่อเสียง ระดับโลกอยู่แล้วคือคนรู้จักกันทั่วโลกแหละแต่ในแง่การตลาดไม่ได้แปลว่าคุณจะตีตลาดแตกทุกประเทศ ไม่ใช่ว่าเอ้ยไปประเทศนั้นแล้ว WWE จะเป็นค่ายมวยปล้ำเบอร์หนึ่งเสมอไปในเรื่องในแง่ของความนิยมในแง่ของความชื่นชอบชื่นชมของคนในประเทศนั้นๆนะครับ อันนี้คือเรื่องนึงที่อันนี้จำเป็นจะต้องให้ความรู้ไว้เนาะเพราะว่า คือแน่นอนคุณบางคือถ้าเรามองไปก็คิดว่า WWE ไปที่ไหนก็ work หมดใช่ไหมแต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้น คือจริงสองประเทศที่ว่าอย่างเม็กซิโกและก็ญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นประเทศที่ WWE เนี่ยยังตีตลาดไม่แตกนะครับ ยังตีตลาดไม่แตกนะ ถามว่าไปจัดได้ไหมจัดได้ แต่เป็นโชว์เล็กๆ เป็น house show live event อย่างนี้ แล้วถ้าเป็นโชว์ใหญ่เขาไม่เคยทำนะครับ เขาไม่อยากจะทำด้วยซ้ำ เพราะว่ามันก็มันก็เสียเยอะ เออ นะครับ เวลาไปทำต่างประเทศแล้วมันไม่คุ้มทุน คิดกันง่ายๆ นะครับ ไอการที่จะมาพยายามเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์มุมมองตรงนี้ มันก็มีเหตุและผลของมันอยู่ในตัว เพราะนี่คือตลาดจริงถือเป็นตลาดมวยปล้ำตลาดใหญ่ ไม่ว่าเป็นเม็กซิโกหรือว่าญี่ปุ่น แต่อย่างญี่ปุ่นคุณก็ไปสู้นิวญี่ปุ่นไม่ได้ เม็กซิโกคุณก็สู้ค่ายหลักของเขาไม่ได้ใช่ไหม Triple R หรือว่า ซี เอ็ม แอล ก็ตามที่เป็นค่ายใหญ่ของของประเทศนั้นๆนะ เออ นะครับ มันก็เป็นเป็น part ที่ค่อนข้างจะทำได้ยากหน่อย แต่โอเคแหละ ชั่วโมงเนี้ย ดับเบิลยู อี เนี่ยนะครับกำลังฮอตมากๆ อันนี้ผมว่าแฟนมวยปล้ำเมืองไทยเข้าใจผิดหลายคนเนาะ คิดว่า ดับเบิลยู อี แบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ฮอตมาก มันเลยสามารถไปจัดมวยปล้ำต่างประเทศได้ เออ ในศึกใหญ่ในการจัดศึกใหญ่นะ คือการจัดศึกเล็กมันจัดมาตลอดแหละ live event house show มันจัดตลอดแหละครับ แต่จัดศึกใหญ่เนี่ย มันคืออีกเรื่องนึงเลยนะ มันคนละเรื่องเลยนะครับ คืออย่าง คือจริงๆมันเป็นตาม roadmap ของอนิขานตั้งแต่ช่วงปีก่อนๆว่าอยากจะให้ ดับเบิลยู อี เนี่ยนะครับไปสู่ระดับโลกในแง่ของมุมมองจากคนภายนอกด้วย หรือว่าการพยายามทำตัวเองให้มันอัปเกรดขึ้นมานะครับ คืออย่างปีล่าสุดเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าฝั่งของ ดับเบิลยู อี ก็คือปีนี้นะ ในการจัดศึกใหญ่เนี่ย สิบสอง ราย อ่ะ สิบเอ็ด รายการเนี่ยนะครับ มีการจัด อ่ะ ที่ต่างประเทศถึง ห้า รายการ ว่าง่ายคือครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ครึ่งต่อครึ่งเลย เพราะว่าเราไล่เรียงมาเนี่ยครับ นับตั้งแต่ อ่ะ นับตั้งแต่ในส่วนของอะไรล่ะ ในส่วนของ Elimination Chamber นะครับ ปีนี้จัดที่ไหน จัดที่แคนาดา นะครับ Backlash นะครับ Backlash จัดที่โปรโตริโก ถูกไหม ไปเจาะตลาดฝั่งนู้นบ้าง อ่า ใช่ไหม สลับมา แล้วก็จะมีอะไรต่อ มี Night of Champion นะครับ ที่ซาอุ ใช่ไหม Money the Bank ที่อังกฤษ แล้วก็ปิดที่ Crown Jewel ที่ซาอุอีกรอบหนึ่ง ห้าครั้งนะครับ ที่เป็นศึกใหญ่ของเราในปีนี้ที่ไปเจาะตลาดต่างประเทศ ขณะที่ปีหน้าก็มีการประกาศบ้างแล้วเหมือนกัน อย่างเช่น Elimination Chamber ที่เพิร์ธ ที่ออสเตรเลีย นะครับ Backlash ที่ฝรั่งเศส แล้วก็ Bash in Berlin ที่เบอร์ลินเยอรมนีนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ดับเบิลยู เป็นในปัจจุบันคือเขาฮอตมากแล้วอยากที่จะเรียกว่าต่อยอดที่เขาฮอตอยู่แล้ว ไม่ใช่แบบฮอตแล้วก็แล้วก็ชิลอ่ะเออยังคงพยายามทำงานหนักในการเจาะตลาดใหม่ๆต่อๆไปเนาะนะครับคือไอ้เรื่องการเจาะญี่ปุ่นหรือว่าเจาะเม็กซิโกผมว่าคงใช้เวลาพักใหญ่ๆเลยกว่าที่มันจะเจาะแล้วแตกได้จริงๆนะเออแต่ว่า ตอนเนี้ยผมว่าอ่าหลายๆอย่างมันก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเนาะอะไรที่มันทำได้เขาทำไปก่อนตอนนี้นะซึ่งนั่นแหละปีหน้าก็เจอกันออสเตรเลียฝรั่งเศสเยอรมันนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือแผนงานการอัปเกรดสู่การเป็นระดับโลกของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี โดยที่ Triple H ก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองโดยเฉพาะตลาดใหญ่อย่างญี่ปุ่นกับเม็กซิโกพวกเขาก็อยากที่จะผลักดันส่วนนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกัน นะครับโอเคก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะฮะแล้วก็ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อ inbox ได้ในเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ